สวัสดีค่ะ เจนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจนจรีอินทุไทย จากสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เจนเป็นคนใต้โดยกำเนิดค่ะ เกิดที่จังหวัดสงขลาค่ะ เกิดมาท่ามกลางธรรมชาติทั่วไปเนี่ยค่ะ ก็เลยชอบที่จะศึกษาเกี่ยวกับต้นไม้หรือว่าพันธุ์พืชค่ะ ตอนที่เรียนปริญญาเอกอยู่ก็มีโอกาสได้ไปเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณอยู่ประมาณปีครึ่งค่ะ หลังจากจบปริญญาเอกจึงมาเป็นอาจารย์ที่นี่ค่ะ ถ้าถามว่าเหตุผลคืออะไรทำไมถึงเลือกที่นี่ ก็เป็นเพราะชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยนะคะ สภาพแวดล้อม แล้วก็เรื่องของผู้คนที่เป็นมิตรค่ะ เรื่องของผู้คนค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเจนมาจากทางใต้มาเลย เพราะฉะนั้นบางทีมันก็เหงาง่าย แต่ว่ายังไงก็ตามเพื่อนที่เนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ พาเจนไปเที่ยวในที่ต่างๆ หรือว่าพาไปเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ ซึ่งหลายๆอย่างเลยทำให้เราได้มีประสบการณ์มากขึ้น Teamwork, Professional and Opportunities หลักสูตรนี้นะคะ ชื่อว่าหลักสูตรเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลค่ะ หลักสูตรนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการโพสต์ข้อมูล การจัดการข้อมูล หรือแม้กระทั่งการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ หรือประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการแพทย์ การเกษตร เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของภูมิศาสตร์ ของสืบสวนสอบสวนก็ได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเมืองค่ะ น้องๆที่จะเข้ามาเรียนที่นี่ค่ะ อาจจะต้องทำงานหนักนิดนึง เพราะว่าพวกเราเนี่ยค่อนข้างใส่ใจกับรายละเอียด ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องใส่ใจกับรายละเอียด เพราะว่ารายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้แหละค่ะ ที่จะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ทีมที่ดีนะคะ ทักษะที่ดี แล้วก็ความเป็นมืออาชีพเนี่ยทำให้เราสามารถมีโอกาสต่างๆได้อีกมากมายเลยนะคะ น้องๆอาจจะได้ไปนำเสนอผลงานในการประชุมวิชาการทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ รวมทั้งสามารถได้แข่งขันในนวัตกรรมหรือเวทีต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรียนกับเราที่นี่ทำงานหนักนิดนึง แต่ว่าเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน ดี ที ไอ ลำปางค่ะ